อ้าวอย่าถ่ายอะ สวัสดีครับพบกับผม เอ พี จี Gamer อีกแล้วครับนะครับก็ channel นี้ครับก็ เฮ้ยแล้วนี้กี่โมงเนี่ยดูเลย เดี๋ยวต้องมานั่งทำคลิปอีก ก็นะครับสวัสดีด้วยกันอยู่ใน Minecraft Pocket Edition นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดสาม ครับก็ วันนี้จะมาดูเซิร์ฟเอ่อจะมารีวิวเซิร์ฟด้วยกันเซิร์ฟ LifeBoat SG นั่นเองเขาก็อัปเดตไปใหม่นะครับเป็นอัปเดตเกี่ยวต้อนรับฮาโลวีนนะครับโอเคอันดับแรกต้องมาเปลี่ยน skin ก่อนนะครับชื่อผมชื่อนี้นะครับวิวซี่จำไว้เลยครับชื่อนี้ครับเปลี่ยนแล้วนะครับอ่าจำเลยครับไปดูเลย ฮาโลวีนเนี่ยพวกนี้ค่อยมาซื้อกันเอาตัวฟรีก่อนต้องใช้ก่อนก็ถึงฮาโลวีนแล้วก็ใช้ฮาโลวีนไปด้วยตัวเราชินตัวเองไม่ใช้แล้ว โอเค เข้ามานะครับ โอเคขอเซ็นเซอร์รหัสกันเลย แม่หนึ่งมัน <laughs> โอเคเรามารี รีวิวเลยแล้วกันปวดหัวกับเซิร์ฟไม่ได้เล่นนานก็ลืมว่าต้อง login อะไรไงยังไง โอเคช่างมัน ก็นะครับส่วนตัวเซิร์ฟนะถ้าเกิดเราเข้า ให้มันเป็นตัวมัน เมื่อคุณก็มาในเซิร์ฟแล้วคุณก็จะเห็นกับไอ้ เอ็น พี ซี นะครับ <laughs> มันมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่มันมืดลงนะครับเหมาะฮาโลวีนแล้วก็ไอ้เฮียนั่นนะครับแล้วก็ไอ้เฮียนู่นนะครับแล้วก็ ไอ้นั่นนะครับแล้วก็ไอ้นั่นอีกนะครับ <laughs> มันมาแบบต้อนมันจะตอนตอนต้อนรับฮาโลวีนจริงๆอะครับนั่นน่ะแม่งหน้าตาจังไรมาก โอเค เราจะไปลองดูใกล้ๆจากอันหนึ่ง Survival Game ก็ได้ ปึ๊บ โอเค แถวๆนี้มันโคตรจะมืดแต่บอกตรง โอเคก็ไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรมากอันเนี้ย นะครับ แม่นึงผมหาถ้ำก่อนถ้ำอยู่ไหนวะมันมีถ้ำอยู่อะ อือฮึ ไหนวะ ไหนเฮ้ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนมีเจ้า เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี อยู่ด้วยสุดยอด เข้าดีเข้าแล้วก็หลุดต่อจำได้ ไม่อยากจะเข้านี่แหละ แล้วก็มีบ่อลาวาสุดบรรลัยนะครับอยู่ตรงนี้โอเค พาครัวก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวลองโดดเล่นดิ อืม <coughs> ตกอีก ไอตกเลย อ่า อะไรวะเนี่ย ฮาโลวีนนะผีหลอกวะเนี่ย อ่าผมไม่โดดแม่งฮะ นะครับก็อัปเดตก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่เปลี่ยนอะไรไปบาบาก็ว่าไป นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเออไอรหัสตอนแรกอะที่ผมไม่เซ็นเซอร์เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าผมพิมพ์รหัสผิดครับไม่ใช่รหัสผมหรอกผมพิมพ์มั่วผมลืมรหัสแล้วไม่ได้เล่นนานช่างแม่งนะครับโอเค โอเคก็ขอจบแล้วกันนะครับสวัสดีครับ